ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ตึกสตงถล่มผ่านมาจนถึงวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วแล้ววันนี้มีคนรับผิดชอบแล้วหรือยัง News Digest วันนี้จะมาไล่เรียงให้ฟังค่ะ ต้องบอกว่าความคืบหน้าในปฏิบัติการการค้นหาผู้สูญหายและกู้ซากตึกยังคงดำเนินมาเรื่อยๆนะคะจากตอนแรกที่ซากอาคารตึกสตงความสูงกว่า สามสิบ ชั้นที่ถล่มลงมา กลายเป็นซากเป็นกองภูเขาขนาดยักษ์แต่ตอนนี้กองภูเขานี้ค่อยๆลดลงมาเกือบถึงพื้นแล้วล่ะค่ะในขณะเดียวกันนะคะการเสาะหาสาเหตุต้นตอการถล่มของตึกสตงก็ค่อยๆชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งแต่วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานการแก้ไขแบบอาคารโดยเฉพาะปล่องลิฟต์ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านค่ะก็ชี้ว่านี่อาจจะเป็นต้นตอที่ดึงทั้งอาคารถล่มลงมาซึ่งทางสตงเองนะคะก็ได้ออกเอกสารชี้แจงว่าขั้นตอนการปรับแก้ผนังปล่องลิฟต์ยืนยันว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็ปรับแก้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานนี่ยังไม่รวมถึงสาเหตุในเรื่องของการควบคุมงานทิพย์อีกด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการสะท้อนการคอร์รัปชันในงานก่อสร้างภาครัฐได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะโดยคุณมานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือว่า แอค นะคะเปิดเผยว่างานก่อสร้างภาครัฐมูลค่ากว่า เจ็ดแสน ล้านบาทต่อปีประเมินว่าถูกคอร์รัปชันไปแล้วราว สองแสน ล้านบาทผ่านการล็อกสเปคหัวประมูลลดงานลดคุณภาพวัสดุและอีกสารพัดกลโกงทั้ง สองแสน โครงการที่รัฐลงทุนไปนั้นล้วนตกอยู่ในวงจรคอร์รัปชันแทบไม่ต่างกันโดยจะมี ห้า ตัวละครสำคัญนะคะที่เกาะกินวงการก่อสร้างภาครัฐจนหลายโครงการสร้างไม่เสร็จหรือว่าปล่อยทิ้งร้างไม่ต่างจากตึกสตงเลยล่ะค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันว่า ห้า ตัวละครที่ว่านี้แล้วก็อาจจะเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบมีใครบ้างหน้าตาเป็นยังไงคนแรกนะคะคือบริษัทออกแบบค่ะบริษัทออกแบบเนี่ยมีรายได้จากค่าจ้างออกแบบและโดยทั่วไปเขาเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่กำหนดสเปคสินค้าเป็นการเฉพาะอย่างทั้งวัสดุก่อสร้างการตกแต่งอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆทำให้ได้ค่าตอบแทนหรือว่าคอมมิชชั่นจากผู้จำหน่ายสินค้าเหล่านั้นด้วย สองค่ะตัวละครนี้สำคัญนะคะก็คือบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงานก่อสร้างนอกจากจะได้ค่าจ้างตามสัญญาแล้วนะคะก็ยังมีรายได้เพิ่มจากค่าเบี้ยเลี้ยงแล้วก็ค่า โอ ที ด้วยที่สามารถเรียกเก็บจากบรรดาผู้รับเหมาในโครงการบริษัทควบคุมงานการก่อสร้างที่ไม่ซื่อสัตย์ก็จะมีการลดจำนวนวิศวกรหรือว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมงานจริงลดการเก็บวัสดุก่อสร้างไปทดสอบคุณสมบัติให้น้อยครั้งกว่าที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้างค่ะตัวละครที่สามคือบริษัทรับเหมาก่อสร้างผู้รับเหมาเนี่ยมีทั้งที่ชนะการประมูลงานโดยสุจริตแล้วก็พวกที่ล็อกสเปคหรือว่าหัวประมูลเข้ามา ผู้รับเหมาที่ดีเนี่ยก็จะทำกำไรจากความสามารถในการบริหารจัดการการก่อสร้างนะคะ ส่วนผู้รับเหมาที่คดโกงจะกอบโกยจากผลพวงการหัวประมูลที่กำหนดราคากลางไว้สูงมาก ทำกำไรเพิ่มจากการลดสเปค ลดคุณภาพงาน รวมทั้งยังวิ่งเต้นให้มีการแก้แบบ ลดปริมาณงาน เพิ่มงานหรือว่ายกเลิกงานบางส่วน แล้วก็ออกแบบใหม่ หากงานส่วนนั้นได้กำไรน้อยหรือว่าขาดทุน ตัวละครที่สี่ อันนี้เนี่ยไฮไลท์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานราชการซึ่งถ้าหากว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอยากจะได้ผลประโยชน์จากงานก่อสร้าง ก็จะเริ่มจากการบงการกำหนดรูปแบบโครงการ แต่หากโครงการเดินหน้าไปแล้วก็อาจจะสั่งเปลี่ยนแปลง โยกย้ายสถานที่บ้าง เพื่อให้มีการแก้ไขหรือว่าเขียนโครงการใหม่ ส่งผลให้เรื่องกลับมาอยู่ในเกมอำนาจของตัวเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเนี่ยแหละค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยหน่วยงานเจ้าของโครงการจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจการจ้าง คือบางกรณีเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมงานประจำโครงการ ซึ่งคนเหล่านี้ก็คือตัวแทนของหน่วยงานในการรักษาผลประโยชน์ แต่ว่าบ่อยครั้งค่ะ ที่คนเหล่านี้กลับไปรีดไถผู้รับเหมา ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนนะคะ หรือว่าจะให้พาไปเลี้ยงอาหาร ไปเที่ยวสถานบันเทิง ไปจ่ายค่าเดินทางต่างๆให้ ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าตรวจงาน แบบนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ตึกสตงถล่ม เราก็ได้เห็นตัวละครเหล่านี้ผุดขึ้นมาจากการที่ตึกเนี่ยถล่ม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตัวละครแต่ละตัวในตึกสตงเนี่ยมีใครที่จะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แล้วบ้าง ตัวละครสำคัญที่ถูกพูดถึงตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็คือบริษัท China Railway Number สิบ ประเทศไทยจำกัดค่ะ ที่พบพิรุธว่าใช้นอมินีคนไทยเป็นกรรมการถือหุ้นบริษัทก่อนที่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยก็จะบุกจับนายชวนหลิงจางกรรมการผู้ถือหุ้นร้อยละ สี่สิบเก้า ของบริษัท China Railway Number สิบ ประเทศไทยจำกัด ก่อนที่ต่อมา ยี่สิบเอ็ด เมษายนสามนอมินีคนไทยค่ะ ที่ถูกไล่ล่าในตอนแรกเนี่ยก็ได้เข้ามอบตัวกับ ดี เอส ไอ นะคะ แต่ว่าทางศาลเนี่ยให้ประกันตัว สาม ผู้ต้องหาตีราคาประกันคนละ สามแสน บาท ซึ่งทั้ง สี่ คนที่ว่านี้ทั้ง สาม นอมินีคนไทย แล้วก็นายชวนหลิงจาง ถูกดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว ตามพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พศสองห้าสี่สอง ค่ะ ส่วนความคืบหน้าวันนี้นะคะ ทางด้านของ ดี เอส ไอ พร้อมด้วยกรมโยธาธิการและผังเมือง ตำรวจสน.บางซื่อ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ผู้แทนจากกิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู และผู้แทนบริษัทอิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์ จำกัดค่ะ ก็ได้มีการร่วมประชุมที่กองอำนวยการร่วมกันนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยอายัดไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตู้ ซึ่งภายในค่ะก็มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารสตงที่ถล่มลงมานะคะ ซึ่งทาง ดี เอส ไอ เนี่ยก็ต้องทำการตรวจสอบเพื่อที่จะนำไปใช้ในการประกอบสำนวนคดีนอมินีและคดีฮั้วประมูล ในขณะเดียวกันก็จะมีการเรียกสอบปากคำวิศวกร สี่สิบ ราย แล้วก็เริ่มทยอยสอบวันละ สิบ ราย เริ่มวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะต้องบอกว่าปฏิบัติการในการค้นหาผู้สูญหาย แล้วก็การกู้ซากตึกสตงที่ถล่มลงมาเนี่ยก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตัวซากตึกเองก็เหลือประมาณแค่ สอง เมตรเท่านั้นจากตอนแรกที่เป็นกองภูเขา แต่ในขณะเดียวกันการที่จะค้นหาสาเหตุที่แท้จริงในการถล่มของตึกสตงรวมไปถึงหาผู้ที่มีความผิดมารับผิดชอบตอนนี้ยังคงดำเนินการต่อไป ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามความคืบหน้านะคะ ว่าท้ายที่สุดแล้ว จะมีใครที่ต้องรับผิดชอบในความเสียหายในครั้งนี้บ้างค่ะ